หน้าม่านวันนี้
ครับผม
เล่ากันสองคนมา
เป็นเรื่องราวของผู้ปกครองท่านหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ถูกโรงเรียนเรียกมาบอกว่านักเรียนของตัวเองเนี่ยทำผิดกฎอย่างรุนแรงโอ้โห
อืม
ผู้ปกครองเดินมาเลยท่านผู้อำนวยการครับ
ค่ะ
ลูกผมทำผิดกฎอะไรเหรอครับ
จริงๆลูกคุณก็ไม่ได้ทำผิดอะไรร้ายแรงขนาดนั้นค่ะ
เหรอลูกผมมันเกเรไปรังแกใครอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะลูกของคุณเป็นเด็กดีค่ะผลการเรียนก็อยู่ในระดับท็อปค่ะ
เหรอแล้วเขาโดดเรียนอะไรหรือเปล่าผมจะได้สั่งสอนมันทำไมถึงต้องเรียกผมมา
ไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็เป็นเด็กดีค่ะ
เหรอฮะแล้วมีปัญหาอะไรเลยครับ
เรื่องเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายค่ะ
โอ้โหท่านผู้อำนวยการเรื่องนี้ผมไม่ยอมเด็ดขาด ลูกผมนี่แต่งตัวเรียบร้อยตามกฎระเบียบเป๊ะๆผมดูแลด้วยตัวเองทุกอย่าง
ค่ะ
กระโปรงเนี่ยผมสั่งตัดกับมือเลยหัวเข่าไป1 นิ้ว
อืม
เข้าตามกฎกระทรวงศึกษาธิการเป๊ะ คอซองระยะห่างปกเท่าไหร่สีซองเท่าไหร่มันโอ้โห ทรงผมนี่นะไม่มียาว ตรงติ่งหูพอดีเป๊ะเป็นติ่งเกาหลีเลยทีเดียว
โอ้โห
<laughs> แล้วลูกผมมันจะผิดได้ยังไงครับ
ผิดสิคะเพราะลูกของคุณคำนำหน้าเป็นเด็กชายนะคะ
ว้า